ลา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  เขียนมาฮอดมันออกพรรษางานไหลเรือไฟ
ก่อนจะได้หยุดพักผ่อนปีใหม่นะคะหนุ่มเต๋าเขาขอขีดเส้นรับงานไว้วันสุดท้ายวันที่ 30 ธันวาคมนี้ค่ะหลังจากนั้นจะหมดตารางคิวงานสำหรับปีนี้ 2567 นะคะจบแบบสวยๆค่ะซึ่งเต๋า ภูศิลป์ตั้งใจว่าจะหยุดยาวพักผ่อนนะคะก่อนหยุดก็เลยจัดเต็มให้กับพ่อๆแม่ๆหน้าเวทีงาน OTOP City 2024 ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองนี่แหละค่ะ
เป็นพยานใจฮักแต่บ่มีเท่าฮักสาวลาวเกมแดงมาแล้วหน้ามา
นี่ก็เป็นงานใหญ่ที่จะเจอเต๋า ภูศิลป์มาเป็นหนึ่งในศิลปินเจ้าประจำนะคะและปีนี้ก็ไม่ลืมที่จะหยิบผ้าทอมือค่ะสีธรรมชาติจากอุบลราชธานีมาใส่ขึ้นเวทีด้วยซึ่ง detail การตัดเย็บนะคะก็ร่วมสมัยมีกิมมิคจากลายผ้ามัดย้อมให้ใส่สบายๆมาเต้นฟ้อนนะคะก็เพลงในอัลบั้มหมอลำทรงเครื่องแหมเข้าบรรยากาศพอดีค่ะก็มีเพลงหอยจำที่โขงเจียมฮักสาวชัยภูมินะคะก็กลายเป็นเพลงประจำจังหวัดไปแล้วจังหวัดขอไปเปิดในงานบ่อยๆนะคะเวลาเขามีกิจกรรมเวทีเล็กใหญ่ส่วนงานประเพณีงานวัฒนธรรมเต๋า ภูศิลป์เองเขาก็เหมาเรียบเลยล่ะค่ะ
เคยร้องเพลงแบบว่า อกหักเศร้าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเราก็ผ่านมาหมดแล้วนางฟ้าหน้ารถแห่เต้นเย้ยวเย้ยวเด้งเด้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ผ่านมาหมดแล้วแต่ว่าพอมันตกผลึกนะครับมันคือการตกผลึกในเรื่องของชิ้นงานนะครับผมหน้าเวทีจะเป็นยังไงงั้นก็ค่อย create กันแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคือการตกผลึกในชิ้นงานที่เราทำเป็น master ให้คนฟังเนี่ยมันคือเพลงสายวัฒนธรรมที่มันเป็น DNA ของเต๋า ภูศิลป์เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยต้องนำเสนอแบบนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกภาคภูมิใจมีความยินดีที่จะนำเสนอตรงนี้
เจ็บใจแท้ดีจนว่ายังเสียน้ำตาแค้นจะรอภาพบ่
การที่เพลงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันภาพลักษณ์จังหวัดหรือท้องถิ่นนะคะก็ทำให้ตัวเต๋าเองเนี่ยเขาภูมิใจมากๆเลยล่ะค่ะส่วนตัวถ้ามีโอกาสก็จะไปร้องถึงที่นะคะแต่ปีนี้วางงานไว้ขอแค่วันละงานเท่านั้นนะคะเพราะว่าเคยผ่านช่วงที่รับงานเยอะๆเต๋าบอกว่ามันคุ้มเงินนะมันเงินได้จริงแต่มันไม่คุ้มเหนื่อยนะคะแล้วก็เรื่องของเสียงร้องอีกมันก็ยากที่จะร้องให้ดีทุกเวทีนะคะเลยเปลี่ยนกติกาใหม่ไปเลยค่ะรับเท่าที่ทำไหวและที่แน่ๆคือสุขภาพมาก่อนยืนหนึ่งค่ะ
รับงานถึงวันที่ 30 ครับแล้วก็ 31 ก็ว่าจะจริงๆติดต่อมาจนถึงวันที่ นู่นแหละครับจนถึงประมาณ 15 มกราคมแต่ผมรู้สึกว่าแบบ ผมทำงานจนถึงแบบ 30 แล้วอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไปทำเงินก็อยากได้แต่ว่าสุขภาพก็สำคัญเคยไปร้องเพลงแล้วเสียงไม่มีเลยอะครับหน้ามันเจื่อนมากเลยมันรู้สึกว่าเราไม่เต็มที่กับคนดูเขามาดูเขามาเสพความสุขแต่ทำไมเราถึงมอบความสุขให้เขาไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเงินก็อยากได้สุขภาพก็สำคัญครับ
ใจหมอแคนไม่เคยลืมผู้สาวเมืองทองเด้อฮักส ขอนแก่นครับ
อัลบั้มหมอลำทรงเครื่องของเต๋าภูศิลป์เป็นงานที่ทำแบบคร่อมปีนะคะจะได้ฟังเพลงใหม่ที่ร่วมกับบิวจิตรชริยา
ต่อแล้วกันนะครับผมอีกหนึ่งช่วงจากเต๋าภูสินครับ ขาดคนหลงทาง หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมใจ
วันที่ 14 มกราคม
ลำบากเพียงใดจะเทบุญให้ล้นทา
2568 ก็คือเป็นของขวัญปีใหม่ไปเลยค่ะเชื่อว่าเพลงตังหวายหมายฮักก็เป็นแนวร้องหมอลำอีกทำนองหนึ่งต่างจากที่เคยได้ฟังไปจาก
มาสิมา มาสิขวัญตา
2 เพลงก่อนหน้านะคะ
มาเป็นแม่บ้าน
ซึ่งแผนปีหน้าได้ฟังกันครบทุกเพลงในอัลบั้มเต็มอย่างแน่นอน
มีลูกชาย
และกลับมาทำโชว์แบบสนุกๆจากเพลงหมอลำที่มีสีสันอีกทีค่ะ
ฟังบ่เขาเอิ้นมา